คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหมต้องเรียกว่าพูดสั้นๆแต่ได้ใจความประกาศสิทธิ์เลยในที่ประชุมบอกว่า ถ้านายกอยู่ไม่ได้รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ขอเลยให้คนในพรรคเพื่อไทยนี้หยุดวิพากษ์วิจารณ์หยุดโจมตีอาจารย์วิษณุเริ่มแรกก็ดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรนะแต่ล่าสุดก็เรียกว่ามีคลื่นใต้น้ำในพรรคเพื่อไทยก็ออกมาโจมตีกรณีที่คุณเศรษฐาตั้งอาจารย์วิษณุมา เรื่อง มุมแรกนี่ก็คือมองว่าอาจารย์วิษณุนี่เคยทำงานอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่กับนายกบิ๊กตู่เนี่ยมา9ปีกับ2วันก็เรียกว่าเป็นคนของเรียกว่าฝ่ายทหารเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ไม่ค่อยสบายใจนะกรณีที่ คุณเศรษฐาเนี่ยไปยืนดึงอาจารย์วิษณุมาแต่ว่าตัวคุณเศรษฐาก็บอกว่าก็มีความจำเป็นนะเพราะว่ารัฐบาลตอนนี้ขาดมือไม้ในโดยเฉพาะทีมกฎหมายเมื่อ คุณพิชิตเนี่ยพ้นจากตำแหน่งลาออกไปเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีทีมกฎหมายที่จะมาดูทั้งเรื่องงานบริหารราชการแผ่นดินทั้งเรื่องคดีความต่างๆเพราะฉะนั้นการไปเชิญอาจารย์วิษณุมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไต่ตองเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าใจได้ว่าในพรรคเนี่ยมันก็มีทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายที่ไม่ชอบและฝ่ายที่ชอบแต่ตัวนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าถ้าฝ่ายที่ชอบมีสัก80ฝ่ายที่ไม่ชอบมีสัก20เนี่ยก็จะพยายามคุยกับฝ่ายที่ไม่ชอบ20เนี่ยเพื่อให้เข้าใจถึงเหตุผลในการดึงอาจารย์วิษณุมาขณะที่ตัวอาจารย์วิษณุนี่แม่ก็เรียกว่า งานนี้เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ดองเอากระดูกมาแขวนคอนะล่าสุดท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมาช่วยงานนายกคราวนี้เนี่ยเพราะว่าตัวคุณเศรษฐานี่ก็ไปขอร้องนะแล้วก็ชี้แจงเหตุผล 1 2 3 4 5 ว่าทำไมถึงจะต้องขอให้อาจารย์วิษณุมาช่วยเพราะว่าบ้านเมืองเนี่ยมีปัญหาหลายเรื่องแล้วก็นโยบายของรัฐบาลก็มีเรื่องข้อกฎหมายที่ติดขัดต่างๆก็อยากให้อาจารย์วิษณุมาช่วยตรงนี้ แล้วก็ตัวอาจารย์วิษณุเองเนี่ยก็บอกว่า ก็พยายามที่จะ ช่วยงานนายกรัฐมนตรีให้เต็มที่แต่ว่า กรณีที่มีการเรียกว่าออกมาต่อต้านเนี่ยอาจารย์วิษณุก็บอกว่าถ้าต่อต้านมากๆเนี่ยแกก็ไปนะนี่อาจารย์วิษณุก็บอกเพราะว่าตัวอาจารย์วิษณุเองก็บอกว่ามาคราวนี้ไม่ได้อะไรนะไม่ได้อะไรเพราะว่าแถมเป็นการลดเกียรติด้วยซ้ำเดิมทีนี้ท่านเคยเป็นถึงรองนายกนะคุณวิษณุนี่เป็นรองนายก4สมัยนะสมัยคุณทักษิณเนี่ยเป็นมา2สมัยสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เป็นมาอีก2สมัย แล้วก็อยู่เป็นรองนายกมานี่เรียกว่า10กว่าปีท่านผู้ชมเพราะงั้นท่านบอกว่าจู่ๆเนี่ยจากรองนายกแล้วท่านมาเป็นที่ปรึกษา ของนายกแค่นี้มันเป็นการลดเกียรตินะแต่ว่าถ้าไม่เห็นแก่เรื่องบ้านเมืองเนี่ยไม่เห็นแก่สิ่งที่คุณเศรษฐาไปอธิบายเนี่ยก็ไม่อยากมาแต่การมาเนี่ยอาจารย์วิษณุก็บอกว่ามาสั้นๆนะท่านใช้คำว่าไม่ได้ร่วมรัฐบาลนะแค่มาเป็นที่ปรึกษาของนายกแล้วก็ช่วยเหลือบางเรื่องบางแง่มุมโดยเฉพาะในเรื่องกฎหมายเท่านั้น แล้วก็ ก็บอกนะว่าพร้อมที่จะยอมรับนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าเกิดคนในพรรคเพื่อไทยไม่อยากให้อยู่ก็ไปไม่มีปัญหาอะไรนะเงินก็ไม่ได้เกียรติยศก็ไม่ได้แถมโดนลดเกียรติด้วยซ้ำแต่ว่าล่าสุดก่อนที่เรื่องนี้จะบานปลายไปคุณอุ๊งอิ๊ง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อวานเนี่ยหลังการประชุมครม. 5 มิถุนายนเสร็จเนี่ยก็มีการประชุมพรรคนายกไม่ได้ไปแต่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ไปก็พูดเปิดใจกับสส เพื่อไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเพราะอย่างที่รู้ว่าในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีหลายคนเหมือนกันที่ต้านอาจารย์วิษณุแบบเรียกว่า หัวชนฝา คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหมต้องเรียกว่าพูดสั้นๆแต่ได้ใจความประกาศสิทธิ์เลยในที่ประชุมบอกว่า ถ้านายกอยู่ไม่ได้รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้แล้วก็ขอเลยให้คนในพรรคเพื่อไทยนี้หยุดวิพากษ์วิจารณ์หยุดโจมตีอาจารย์วิษณุเพราะว่าการมาของอาจารย์วิษณุข่าวนี้ก็คือการมาช่วยคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาอยู่พรรคร่วมก็อยู่รัฐบาลก็อยู่คุณเศรษฐาไปนายกไปรัฐบาลก็ไปพรรคเพื่อไทยก็อยู่ไม่ได้นี่ก็คือประกาศสิทธิ์ของหัวหน้าพรรคคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารที่พูดกับสสเพื่อไทยหลังจากนี้ก็เชื่อว่าคลื่นใต้น้ำเกี่ยวกับเรื่องอาจารย์วิษณุก็คงจะหายไปแล้วก็ ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าเรื่องของคดีนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจารย์วิษณุจะช่วยคุณเศรษฐาได้มากน้อยขนาดไหน